สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแฟร์ XKG อีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง skill วิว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  Demon Bane นะครับผม Demon Bane Demon Bane Demon Bane skill นี้นะครับเป็น skill ที่ ไม่ว่าจะผมเองหรือว่าใครๆหลายคน นะครับผมคนส่วนใหญ่ได้แหละ คิดว่ามันเป็น skill ที่เกี่ยวข้องกับสายกระบองสายตีธรรมดาอย่างเดียว แต่ที่จริงแล้วเนี่ยไอ้คำอธิบายที่มันบอกว่าทำ damage ต่อ monster demon แล้วก็ undead เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีผลกับ skill ด้วย ผมเพิ่งรู้แต่ผมก็งงอยู่ตั้งนานแล้วว่าผมไปสังเกตคนไต้หวันอยู่พักหนึ่งผมงงว่ามันอัพไปทำไมวะมันเล่นสาย int มันไม่เล่นสายกระบอง มันก็ใส่แซนใส่แม็กนัทปกติแล้วมันอัพไปนี่ด้วย ผมก็เอะใจตั้งนานแล้วเออ มันมีผลเหรอวะหรือว่ามันมีผลกับการตีธรรมดา หรือว่ามันเหลือไม่รู้ยับอะไรสรุปว่าผม test แล้วนะครับ มีผลทำให้ skill สายเวทไม่ว่าจะเป็น Turn Undead แม็กนัท นะจูเด็กนะครับผม นะแซนก็คือถ้าเราโจมตีเนี่ย มันก็ทำอะไรที่ก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับโจมตีอ่ะ ทำให้ monster demon แล้วก็ undead นะครับผีดิบนั่นเอง โจมตีแรงขึ้นนะครับผม มีผลกับ skill ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเป็นสายกายภาพนะครับผมสายเวทก็มีผลต่อ skill ของเวทด้วยสรุปง่ายๆคือ skill เวทก็มีผล นะครับผมเดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันเลยนะครับผมทำเรียงมาให้แล้ว เริ่มจาก ตอนนี้ผมพอดีผมเอาสาย sup มาเปลี่ยนของเพื่อให้เป็นของเหมือนที่ผมฟาร์มอยู่ เวลาผมฟาร์มผมใส่ของประมาณนี้ครับผมแล้วก็ค่า status ก็ INT 81นะครับผมซึ่งมันก็ห่างกันเล็กน้อยอ่ะ นะฮะ damage ก็พอเราใส่ของแบบนี้ damage ก็จะเหลือ 469 เรามาใช้ Sand กันนะครับ Sand base แค่ทีเดียวพอนะครับเดี๋ยวผมใช้ base ทีเดียวแล้วผมจะ Sand แบบยังไม่อัพ Demon Bane ฮะจะแรงเท่าไหร่มาดูกัน base หนึ่งที ลากไป นี่คือไม่มี Demon Bane นะฮะ ก็ 11,000นะครับผมไม่ต้องติด stack ไม่ต้องติด stack ของฟ้านะครับ จบตรงนั้นเลยฮะ 11,000นะเดี๋ยวผมก็ออกมาเอ้ยไม่ต้องออกดีกว่า อ๋อต้องออก <laughs> ออกเดี๋ยวออกก่อน ออกมาใหม่ แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคลิปนี้ มาสายผมสายฟาร์มผมอัพ ผมเพิ่งรีเมื่อกี้เลย กำลังจัดแจง skill ใหม่เลย อัพ Demon Bane ด้วยนะครับ อัพ Demon Bane เต็ม10จะได้มาความแรงที่ 20% ซึ่ง TP ATK บ้าบอเนี่ยคือเราไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วแต่เราได้เพิ่ม ทำ damage 20% เรามาดูเมื่อกี้เราใช้ skill 11,000นะฮะแบบไม่ได้อัพนะครับผมทีนี้ถ้าเราอัพจะเป็นเท่าไหร่ ใช้ Blessing หนึ่งทีด้วยอย่าลืม พูดตัวเอง Blessing หนึ่งที แล้วก็ Sand เมื่อกี้ Sand เวล9เท่ากันนะครับ ย้อนคลิปไปดูได้เพราะผมเซตไว้แล้ว 12,000นะฮะ 12,000 นะฮะผมดูอีกทีผมกลัวผมใส่ของผิด นี่ครับผม จาก 11,000 สู่ 12,000 ถ้าเรา auto ถ้าเริ่มติด stack มันก็ยิ่งแรงนะฮะอันนี้ stack level 3แล้วไป 14,000 แล้วฮะ 14,000 ติด stack level 5นะครับผม ที่ 14,000 ก็คือต้องติด stack ถึงจะแรงขึ้นนะฮะ คือตอนแรกที่ผมตกใจไปพักหนึ่งคือผมก็ลืมว่ามันยังไม่ติด stack มันก็เลยแค่ 12,000 ก็คือ ก็แรงขึ้นอ่ะถ้าแบบไม่ติด stack ก็คือแรงกว่าพันกว่านิดๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองกลับไปดูว่าถ้าเราไม่ใส่ถ้าเราไม่อัพแล้วเราติด stack เมื่อกี้ได้ 14,300 ใช่ไหมแบบว่าอัพ skill Demon bane นะแต่อันนี้คือไม่อัพนะฮะไม่อัพจะ ถ้าติด stack 5ขั้นเนี่ยจะได้เท่าไหร่มาดูกัน แต่อันนี้เราใส่ buff ครบเลยวะไอ้ช่างมาเถอะต่อให้ ก็ได้ 11,000 นิดๆนะฮะ มี stack แล้วนะครับผม เห็นไหมยังไม่ถึง 12,000 เลยครับผมนี่ขนาดติด stack แล้วนะฮะ นี่ครับผมก็แรงขึ้นเอาโดยรวมถ้ารวมติด stack ด้วย จาก 11,000 ต้นๆสู่ 14,000 นะครับผมนั่นคือความแรงที่ขึ้นมา 20% ครับผมสำหรับ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็บอกแค่นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ